บวงสรวงอะไรเราต้องไปหลักแสนก็ยอม
เออ ต้องมีกันอ่ะ
พระพิฆเนศ
อ่ะมี
อาจจะแม่กวนอิม
ต้องมา
พญานาค
มึงต้องอัญเชิญ
พญาครุฑ
เออ สมมุติจะไปคุยธุรกิจแล้วไม่มีของพวกนี้ไปอ่ะ
ไม่มั่นใจเลยหน้ากระตุกมีเข็มทิ่มแทงตามร่างกายหมอบอกว่าโรคเครียดตอนนี้ต้องเลยปวารณาตัวเองเลยว่าแป้งเป็นหนึ่งในการต่อต้านสายมูเจอกับตัวเองอย่างจัง Kru-Ngor เชื่อเรื่องผีเข้าไหม
เอาจริงมันไกลตัวครูมาก วันนี้นะคะเราจะมาอยู่กับสายมูตัวแม่นะ
แม่จริงค่ะ
แม่จริงนะคะแนะนำตัวหน่อยค่ะคุณแม่คะ
ค่ะก็สวัสดีนะคะชื่อแป้งพิมลวรรณ ชีวเกรียงไกรนะคะเป็นผู้บริหารร้านสะดวกซักลอนดรีบาร์เรียนจบนะคะปริญญาตรีที่ธรรมศาสตร์อินเตอร์นะคะ
อ่า
บี บี เอแล้วก็ปริญญาโทที่ประเทศอังกฤษสายธุรกิจการตลาดมาตลอด
เออ
เทพขั้นจัดเต็ม max เลยค่ะก็คือว่า
ยังไงยังไง
เวลสูงสุดก็คือว่ามีบวงสรวงอะไรเราต้องไปจะขึ้นศาลพระพรหมพระภูมิที่บ้านจัดเต็ม
อ่า
max หลักแสนก็ยอมแล้วถ้าช่วงไหนนะคะที่เขาบอกว่าเทพองค์ไหนกำลังฮิตกำลังดังต้องมีเพื่อความร่ำรวยหรือเพื่อความปลอดภัยมีครบทุกองค์เลยค่ะ
เออ <laughs> สามารถพูดได้ไหม
จะให้ล่ายาวหมดจริงหรือเปล่าคะ
เอาเอา sample sample ต้องมีกันอ่ะ
พระพิฆเนศ
อ่ะมี
อาจจะแม่กวนอิม
ต้องมา
ท้าวเวสสุวรรณพญานาค
ต้องมา มึงต้องอัญเชิญ
พญาครุฑ
เออ
นี่คือยกตัวอย่างนะคะหมอหมอหลวงปู่ทวดเอาเอาเป็นว่าเวลาแขวนนะคะ
อ่า
หัวแขวนเต็มตัว
อ่า
เพื่อนเราว่าอย่าเดินชนไอ้แป้งนะเดี๋ยวของดีมันตกขนาดนั้นเลยค่ะ
<laughs> แล้วเดินไปไหนมันไม่กุ้งกิ่งกุ้งกิ่งเหรอ
กุ้งกิ่งสิคะไม่กุ้งกิ่งได้ไงแต่เราก็ค่อยๆเดินค่อยๆเดินไม่ให้ใครรู้ว่าเรามีของดีเวลาเราไปคุยธุรกิจนะคะเราก็หยิบอิ่มขึ้นมาแตะปากปึ้ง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 ไล่มนเพี้ยวอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอ
เพื่อให้เขาเชื่อว่าเธอต้องเชื่อฉันในสิ่งที่ฉันพูด
โอ้โห
อะไรประมาณนี้ค่ะ
นี่ขั้นเทพของแท้เลยนะ
นี่ค่ะในวิธีการทำธุรกิจในสายมูนะคะที่แต่ก่อนตั้งเป็นที่เขาบอกว่าต้องไหว้ศาลหลักเมืองศาลอะไรเงี้ยโอ้โหเป็น list เลยค่ะแต่ละปี
เออ
ต้องไปเป็น checklist เมื่องั้นไม่สบายใจใช้เวลาก่อนออกบ้านต้องเผื่อเวลาสักสิบถึงยี่สิบนาที
ทำไม
เพราะว่าต้องไหว้เทพให้ครบที่ทุกองค์ในบ้านสิคะไม่งั้นมันจะไม่สบายใจไม่ได้ค่ะเพราะแต่ละองค์ต้อง
ไหว้ทีเดียวไม่ได้เหรอ
customize อะค่ะจนแฟนบอกว่าวันนี้เธอจะเอากี่นาทีเนี่ย
สงสารอภิชาติสามีของคุณจังเลยนะคะ
องค์นี้เด่นเรื่องเมตตาขอให้วันนี้คนที่ฉันคุยธุรกิจด้วยเมตตาฉันองค์นี้เด่นด้านความร่ำรวยเงินทอง
อ๋อ อ่า ต้องไหลมา
ก็ต้องเงินทองต้องไหลมาลงมาจากองค์นี้แล้วยังไม่พอในตัวก็กูเร่งกูเร่งกูเร่งในกระเป๋าก็ยังหนักถือด้วยนะคะเราไปสนิทกับเพื่อนกลุ่มหนึ่งแล้วกันค่ะ
ค่ะ
ที่เขาหมู่ขั้นเทพเหมือนกัน
อ่า
ร่างทรงนู่นนี่นั่นต้องพญานาคอย่างนี้แล้วเขาก็พาเราไปในถ้ำพญานาค
อืม
นะคะเราก็เลยไปด้วยเราก็นั่งสมาธิมีลูกแก้วถ้าจิตเรานิ่งพอเนี่ยลูกแก้วจะสั่นแรงมากแล้วก็จะจูนเทวดาเนี่ยมามาดูแลรักษาเราแล้วให้เราขอพรจากเทวดาได้
อ่า อ๋อ
เราก็เลยไปนั่งสมาธิในถ้ำนั้น
เรื่องจิตนิ่งไม่ต้องห่วง เราฝึกมาแล้ว
ฝึกมาแล้ว แต่ท่านนั้นจูนได้เร็วมากค่ะ
อ่า
นั่งเนี่ยไม่ถึงสามนาทีนิ่งถึงขนาดที่สั่นจนลูกแก้วแทบจะลอย แล้วมีพลังงานแป๊บเข้ามาในมือด้านขวาเรา
นี่จริงๆเลยเหรอมันมันแบบสั่น
อันนี้คือจริงๆ คือถ้าไม่เจอกับตัวเองนะคุณเงาะจะไม่เชื่อจะหาว่าคนเนี้ยโมเมที่ไปด้วยกันเนี่ยค่ะที่มูเตลูขั้นเทพเนี่ยเขารักเรามากเขาบอกว่าแป้งปล่อยเข้ามาเลยเขารักเรามากขนาดนั้นเลยค่ะรักเบอร์นั้นเลย
เออ อืม โถ
เพราะเขาก็มีร่างของเขาอยู่ข้างในเหมือนกันค่ะแต่จากนั้นมาหนึ่งเดือนครูเงาะ
อ่า
มีอาการแปลกๆเกิดขึ้นหน้ากระตุก
อืม
มีเข็มทิ่มแทงตามร่างกาย
What
ไปหาหมอหมอบอกว่า โรคเครียด
อ่าเออาต้องลงโรคเครียดแล้วจังหวะนี้ปลายประสาทต้องอักเสบ
เครียด ปลายประสาทอักเสบ คืออย่างนี้การปฏิบัติธรรมเนี่ยเริ่มตั้งแต่จริงเริ่มตั้งแต่เด็กๆแล้วนะ
อืมอืม
สายยุบหนอพองหนอ
อืมอืม
นะคะแล้วก็รู้เท่าทันจิตตนก็ปฏิบัติธรรมตั้งแต่อายุสิบหกนะคะแต่ระหว่างทางตอนก็วัยรุ่นเนาะแล้วก็ปฏิบัติล่าลืมบ้างก็เฟี้ยวมากชีวิตเฟี้ยวมาก
อ่า เออ
กินเหล้าไม่กลับบ้านก็มีมาหมดแล้วไปเรียนที่อังกฤษใช่ไหมคะ
อืม
เอ่อรถไฟฟ้าเปิดตอนตีห้าเราก็นอนที่ผับจนถึงตีห้าแล้วค่อยกลับหอแล้วสิคะ
โอ้โหเป็นคนแน่นอนเป็นคนแน่นอน
ขนาดเบอร์นั้นค่ะเบอร์นั้น พอมาถึงเวลามีชีวิตครอบครัว
อ่า
และได้ทำธุรกิจส่วนตัว
ค่ะ
เมื่อนั้นเราเจอความทุกข์
อ่า
กระหน่ำเข้ามารอบด้าน
อ่า
ทุกข์ถึงขนาดที่เรารู้สึกว่า ตื่นมาเราไม่อยากทำอะไรเลยอ่ะไม่มีแรงเลยไม่ถึงขนาดซึมเศร้าแต่เกือบละ
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมตื่นมา list มาเนี่ยปกติเวลาเราตื่นมาเราจะ list ว่าเราต้องทำอย่างนี้อย่างนี้คราวนี้ตื่นมา list ว่าปัญหาที่ฉันต้องแก้มีอะไรบ้าง
อ๋อ
รอบด้านสามร้อยหกสิบองศาจนเรารู้สึกว่าชีวิตคืออะไรและเราก็จำได้ว่าเออตอนวัยรุ่นเราคุณแม่เคยพาเราไปปฏิบัติธรรมจำได้คำหนึ่งว่า พระพุทธศาสนาไม่ให้เชื่อแต่ท้าให้พิสูจน์
อ่า
ลองนำความรู้เก่าๆมาใช้ณตอนนั้นนะคะก็เลยปิดห้องเข้าห้องพระ นั่งสมาธิเดินจงกรมลองตั้งใจทำในแบบฉบับที่เคยทำ
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นคือเฮ้ยทำไม เหมือนน้ำที่มันขุ่นๆน่ะค่อยๆกรองพอนั่งสมาธิมันก็แบบใส
อืม อ่า
เห็นทางออกของปัญหามากขึ้นรู้เท่าทันจิตตนมากขึ้น
อ่า
นี่คือจุดเริ่มต้นนะที่
อ่า
ที่เรารู้สึกว่าเราได้จากธรรมะจริงๆใจที่ทุกข์เนี่ยกลับกลายเป็นเบาคลาย
อ่า
แยกจากอารมณ์แต่เท่านั้นยังไม่พอค่ะ
ยังไงคะ
เนื่องจากกระแสของความมูเพื่อนแม่เพื่อนเราบอกว่าเฮ้ยรู้ไหมทำธุรกิจเนี่ยสมัยเนี่ยรู้ไหมเจ้า
อืม มันต้องมี
ต้องมีเจ้าสัว top สิบของประเทศไทยเขามูเตลูกันขั้นเทพฉันก็อยากเป็นเจ้าสัวบ้างสิคะ
เออ
ฉันก็ไปเอามาทุกอย่างที่เขาบอกว่าดี
ในขณะเดียวกันก็ยังคงเดินจงกรมไปด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
ในขณะเดียวกันพอจบวันปุ๊บก็จะเดินจงกรมนั่งสมาธิก่อนนอน
อ่า
เพื่อที่จะเรียกจิตเรียกใจกลับมาอยู่กับตัวเองเพื่อให้มีสติเพื่อให้ผ่องใส
เออ
เพื่อให้ดีท็อกจิตก่อนนอนนะคะ
อ่า
นี่คือสิ่งที่เราทำ
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยฟังดูแล้วมันโห มันเหมือนมันเหมือนเป็นเรื่องเดียวกันในสังคมไทยจนเนียนไปมากเลยนะว่า
คือ
เราสามารถปฏิบัติธรรมไปด้วยแล้วก็มูไปด้วยเนี่ยมันเนียนมันเหมือนเป็นเรื่องเดียวกันนะ
มัน มันเหมือนเป็นอัมมัส
อ่า
ของนักธุรกิจทุกคนตอนนี้
อ่า
ว่าเฮ้ยอยากได้ตำแหน่งดีอยากรวยคุณต้องมูไม่มูคุณไม่รวยนะจนตอนนี้เรารู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นการบดบังแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง
คือมันไม่ใช่แค่สายมูนะ
มัน
ครูเห็นในพวกนักแสดงเนี่ยเอาแล้วขาขาทัวร์ไหว้จุดมู
ว่าใช่ค่ะ
ยกอะไรกันก็ไม่รู้มาตู้อะไรเต็มไปหมด
บวงสรวง เรียกว่าบุญถึงแล้วกันนะคะคุณแม่บอกว่าแป้งเรามากราบพระอาจารย์ท่านหนึ่ง
อืม อืม
ท่านเนี่ยเคยอยู่ในป่าเป็นนะสิบปีคำแรกที่เราพูดกับแม่บอกว่าแม่
อืม
พระพวกเนี่ยเขาจะเอาปรินิพพานอยากเป็นพระอรหันต์อย่างเดียวจะมาต่อต้านมูไม่ได้นะรู้ไหมว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตท่านจะเอาแต่ปรินิพพานเรายังไม่ต้องปรินิพพานก็ได้เพราะเรายังต้องหาเลี้ยงชีพอยู่
อ่า
ก็เลย
ต่อต้านนิดนึง
ต่อต้านนิดนึงในใจลึกๆแต่ตอนนั้นคุณแม่บอกอ่ะไม่เป็นไรเราลองไปกราบฟังท่านเทศลองฟังดูว่าท่านสอนยังไงที่แตกต่างจากเรา
อืม อืม อืม
ก็ไปแบบชิวๆไม่ได้มีอะไรมากนะคะ
อืม
ก็ไปกราบท่านก็ฟังท่านเทศท่านสอนก็คล้ายๆกับที่เราปฏิบัติอยู่แต่ลึกซึ้งกว่าเป็นเลเวลที่สูงกว่า
อืม อืม
เราก็เริ่มสนใจแล้วก่อนที่จะลุกออกมาวันนั้น
อืม
โชว์ของดีให้พระอาจารย์ค่ะครูเงาะ
<laughs> ทำไมคะ
โชว์ของมูเตรูอันแพงค่ะ
กรุ้งกริ่งออกมา
กุ้งกริ่งทั้งตัวออกมาเลยค่ะ เพราะว่าเราเชื่อว่าเวลาไปที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือไปเจอพระอรหันต์หรือพระพระอาจารย์
เออ เราต้องดูดพลัง
เราต้องดูดพลังดีเราต้องเอาของมูเราไปเพิ่มพลังสิคะ <laughs> เราก็เลยดูก็เลยเอาไป แล้วโชว์พญานาคโชว์พญาครุฑโชว์ท้าวเวสสุวรรณพระอาจารย์เห็นแล้วก็ตกใจ
แต่ท่านว่าไงอ่ะ
ท่านบอกว่าโยม
เพราะ
ไม่ใช้ของพวกนี้ได้ไหม
โอ้โห
โยมตกใจโยมบอกว่าไม่ได้ค่ะท่านทำไมอะคะ คือท่านบอกว่าสิ่งเราเนี่ยเป็นสิ่งเป็นเป็นเทพ
นี้
ซึ่งก็อยู่ ภายใต้คุณพระรัตนตรัยอันเป็นที่พึ่งสูงสุดและเราทุกคนมีพลังที่สูงมากอยู่ในตัวเอง
อืม
ถ้าเราเชื่อมต่อจิตเรากับคุณพระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งสูงสุด
อืม
พลังที่แท้จริงที่ดีที่สุดและบริสุทธิ์ที่สุดอยู่ในตัวเรา
อืม
ไม่ใช่อยู่ที่เทพที่เรากราบไหว้
อืม
เพราะเทพหลายเทพหลายองค์ก็ยังมีเขาเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ
มีกิยังมีกิเลสอยู่
มีกิเลสอยู่ที่ยังไม่หลุดพ้นแต่ทำไม
อืม อืม
ทำไมเราไม่ไปกราบไหว้ซี อี โอเลยล่ะ
อืม
ซี อี โอ ที่ไม่มีกิเลสเลยแล้วไม่ให้ไม่ให้โทษกับเราอ่ะ
อืมอืม
มีแต่ให้คุณงามความดีและเป็นพลังอันบริสุทธิ์
อืม ครูเคยเจอนะคนหลายคนที่แบบนับถือเทพพ่อบอกจะไม่นับถือเทพกลัว มีความกลัวในเทพว่าเทพจะทำร้ายแบบโกรธเราหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าถ้าสมมติเราไม่ถือพระพุทธเจ้า จะไม่มีความกลัวว่าท่านจะมาทำร้าย
ใช่
จะมีแค่เต็มที่ก็แค่คิดว่าเอ๊ะกูบาปไหมนะแต่จะไม่คิดว่าเขาจะมาทำร้ายนี่คือความบริสุทธิ์ที่จิตเราบอกตั้งแต่ต้นอยู่แล้วแต่เราไม่เคยฟังเขา
จริงค่ะ ใช
ว่า
่
สิ่งที่เรานับถือมีโทษผสมไหมหรือเป็นคุณอย่างเดียว
คนอย่างโยมไม่มีผีตามหรอก
เออ
โยมปฏิบัติธรรมทุกวัน
เออ
ชอบบริจาคเงินเข้าวัด เข้าวัดเนี่ยแทบจะทุกเดือนไปดู Facebook ตัวเองว่าฉันเข้าวัดบ่อยจังเลยอ่ะ
ฉันคือคนสายบุญ
ทำไมฉันแบบ
บุญฉันนี่ท่วมท้น
ทำบุญเยอะจังเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่มีทางหรอกที่สิ่งไม่ดีจะมาเกาะเรานี่คือสิ่งที่เราคิดตอนนั้น
อืม อืม เราเชื่อมาอย่างนั้นอืม
พระอาจารย์บอกว่าโยมมีของติดตัวนะเท่านั้นแหละเราก็อึ้งค่ะ
อ่า
พอลึกๆเรารู้ว่าพระที่ปฏิบัติจริงๆอ่ะ
ค่ะ
ท่านต้องเห็นในสิ่งที่เราไม่เห็นพระอาจารย์บอกว่าระวังนะจะเข้าไปในคนครอบครัวคืออย่างนี้ปกติเวลาแป้งไปบูชาของมูมาเนี่ย
อืม
แป้งจะไว้หัวนอนลูก
โอ้
แล้วก็ให้ลูกกราบด้วยทุกคืนทุกคืนทุกคืนและพระอาจารย์ทักลูกคนนี้อารมณ์ร้อนใช่ไหม
อืม
เป็นคนขี้หงุดหงิดอารมณ์ร้อนใช่ไหมบอกว่าใช่เขาเป็นอะไรไม่รู้ท่านเนี่ยพยายามสอนปฏิบัติธรรมเข้าไม่ได้เลย
อืมอืม อืม
ท่านบอกว่า เพราะเขาอาจจะโดนของมูเข้าควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เพราะเหมือนมีอารมณ์บางอย่างมาแทรกเสมอ
อืม อืม
แล้วเราก็ challenge ท่านแล้วท่านบอกว่าโยมมีนะ เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยจริงเหรอท่านก็เลยบอกว่าโอเคอย่างนั้นถ้าโยมอยากรู้
อืม
โยมต้องมาปฏิบัติธรรมกับท่าน
อืม
และสวดพระปริตร
ถ้าสมมุติคนคิดแบบคติ ท่านกำลังพยายามให้เรามาเป็นแบบสาวกของท่านหรือเปล่าบริจาคที่วัดท่านแทนหรือเปล่าหรืออะไรฮะ
คือคืออย่างแรกเลยนะที่ยอมไปวัดท่านที่คุณแม่ไปจริงๆแล้วเราไปเชียงรายจะไปเที่ยวร้านกาแฟตั้งเยอะตั้งแยะแต่ยอมไปเพราะว่าที่วัดท่านเนี่ยติดป้ายว่าไม่รับเงิน
อืม เออ อืม
และไม่อนุญาตให้ถวายเงินแก่พระภิกษุสงฆ์
อืม
เราสงสัยในใจว่าสมัยนี้มีพระแบบนี้อยู่เหรอ
เออ
เพราะเราไปแต่ละที่เนี่ย
กล่องบริจาคทุกที่
กล่องบริจาคเยอะมากแล้วก็เอาเงินใส่ซองพระและพระเองบางท่านก็เทศด้วยซ้ำบอกว่าทำบุญกับพระได้บุญ
อ่า
เราก็เหมือนกับเราหลงผิดอะคุณเงาะโดยที่เราอะลืม
อ่า
question แห่งความสัจจะของความจริงว่าบุญคืออะไรกันแน่
อ่า ใช่บุญเราไปตีเป็นเงิน
ใช่บุญไปตีเป็นเงินอ้าวแล้วอย่างคนไม่มีเงินไม่ได้ทำ
อืม อดทำบุญเลย
โอ้ทำบุญเหรอมันไม่ใช่นะ
อืม อืม
พอเรามาฟังจุดนี้มันทริกเกอร์บางอย่างในใจเราที่เรามีมาตลอดโดนเรื่องมูเตลูมาปิดกั้นเรามาตลอด
อ่า
นะคะ
จังหวะนั้นเปิดใจปุ๊บก็เลยอ่ะขอปฏิบัติกับท่านชื่อพระอาจารย์
ต้น
พระอาจารย์ต้นจารุวรรณโน
ต้นจารุวรรณโนค่ะ
อ่าท่านอยู่ที่
ธรรมนาวา
ธรรมนาวา
เอาตอนแรกเลยนะพระอาจารย์บอกว่า ถ้าอยากรู้ว่ามีผีจริงไม่มีผีจริงตามที่ท่านทักเนี่ย มาเลยมาที่ เขาเรียกว่าไม่ใช่วัดอะสถานปฏิบัติธรรมแล้วกัน
สถานศึกษาธรรม
สถานศึกษาธรรม
อืม
แล้วก็มานั่งสมาธิ
อืม
และท่านก็จะสวดมนต์ให้ ครอบครัวเราก็เลยไปทั้งยกขยงทั้งครอบครัวเลย
อืม
ในใจเราคิดในใจว่าคอยดูนะจะโชว์ให้ดูว่าฉันไม่มีผีหรอกเพราะฉันจะกำหนดอย่างถี่
อ่าฉันเป็นผู้มีสติ
ๆยังอยากจะลองของค่ะยังมั่นใจตัวเองอยู่ค่ะ
อืม อืม
ฉันเป็นผู้มีสติอย่างแรงกล้า ทำพิธีไม่ได้มีอะไรมากเลยไม่ได้มูเตลูมากท่านแค่สวดมนต์ธรรมดา
สวดบทอะไรคะ
บทตนปริต
อ่ารัตนปริตเนี่ยเป็นการประกาศคุณ ไม่ใช่เป็นบทร้ายกาจเลยเลยเป็นบทประกาศคุณของพระพุทธเจ้านะความหมายของรัตนปริตเนี่ยถ้าเป็นภาษาไทยก็คือทรัพย์เครื่องปลื้มใจอย่างใดอย่างหนึ่งในโลกนี้หรือโลกอื่นหรือรัตนะใดอันประณีตในสวรรค์ทรัพย์เครื่องปลื้มใจและรัตนะอันนั้นที่จะเสมอด้วยพระตถาคตไม่มีคือเป็นการประกาศคุณของพุทธธรรมสังฆะเป็นการกล่าวสัจจะความจริงทีนี้สัจจะความจริงเนี่ยมันทำงานล้างอะไรที่ไม่ใช่ความจริงฉะนั้นของที่มันเป็นของแฝงอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ของแฝงมันก็ค่อยๆหลุดออกไป
จะ ก็จะต้องถูกหลุดออกไป
สิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น
อืม
แขนด้านซ้ายกระตุกแรงมาก
อืมกระตุกยังไงอ่ะแบบอย่างเงี้ยเหรอ
กระตุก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 เงี้ยนะคะ
จริงดิ
เนี่ยแล้วเฮ้ยอะไรเกิดขึ้นกับเราวะณโมเมนต์นั้นนะครูเงาะ ที่เราปฏิบัติที่ฉันคิดว่าฉันเจ๋งมากฉันมีสติจิตหลุดค่ะ
ตกใจอะดิ
ตกใจ
เออ
จิตหลุดบอกเฮ้ยอะไรวะคือตึกกระตึกกระตึกแล้วก็เฮ้ยฉันไม่ได้ทำนะหยุดนะเดี๋ยวนี้นะ ก็กระตึกกระตึกกระตึกแล้วก็เฮ้ยเราไม่ได้ทำนะแต่เรามีสติพอที่เรารู้ว่านี่คือเราแต่นี่ไม่ใช่เรา
ไม่ใช่เราอ่า
อันนี้สิ่งที่กระตุกอยู่ฉันไม่ได้ทำนะจ๊ะนิ้วตรงกลางอะค่ะที่เราใส่แหวนงู
อืม อ่า
กระตุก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 แรงมาก
อ่า
กระตุกจนสั่น
อ่า
พอกระตุกจนสั่น moment ที่แบบว่าสติที่เราอะมีอยู่กับตัว
อืม
แล้วเรากลายเป็นตกใจสติหลุดว่าอะไรเกิดขึ้นวะแล้วสติหลุด
อืม อืม อืม
เท่านั้นเองแหละร้องไห้กรี๊ดออกมาดังๆร้องไห้ร้องแบบกรี๊ดแบบ
กรี๊ดเลยเหรอ
อย่างนี้ออกมาเลยครูเงาะ น่ากลัวมากแล้วเราอะ
โหแล้วเราไม่เคยเจอไม่เคยคิดว่ามีเรื่องแบบนี้อยู่
แล้วเรา เราตกใจเราเห็นว่านั่นไม่ใช่เรา
อืม
เรารู้ยังรู้นะยังโชคดีนะรู้แล้วทันว่านั่นไม่ใช่เรา
อืม
เห็นร่างกายแสดงในสิ่งที่เราไม่ได้อยากจะแสดงตอนนั้นเห็นเลยว่าคือตัวอะไรที่อยู่ในตัวเรา
ตัวอะไรอ่ะ
งูพญานาค เป็นนาค
What อืม
แล้วเราเห็นภาพที่เราเข้าไปในถ้ำนั้นที่เพื่อนสุดที่รักสายมูของเราทั้งหลายบอกว่า
อืม รับมาเลย
ปล่อยเข้ามาเลยแป้ง เพื่อนสุดที่รักของดิฉันค่ะสิ่งที่เรากำลังจะทำต่อไปถ้าพระอาจารย์ไม่บอกว่าถอดแหวนนะ
อืม อืม
เรากำลังจะเลื้อย
จริงดิ
อยากเลื้อยมากเลื้อยไม่เป็นนะแต่ไม่รู้ฉันจะเลื้อยอะ
เออ แต่ inner คือแบบ
inner คือไปแล้วค่ะ
จะไปแล้วเนี่ยเหรอ
ไปแล้วอะแต่พระอาจารย์ต้นน่ะท่านรู้
แล้วท่านให้บอกถอดแหวนเหรอ อ่าอ่า
ท่านบอกว่า ถอดแหวนออกมาซะ
อืม
จริงๆท่านน่ะกลัวกลัวร่างในตัวเราไม่ยอมถอดบอกให้ลูกชายคนโตเราไปถอด แต่เรามีสติพอเพราะเราเห็นแล้วเรากำหนดทีทีเราเห็นแล้วว่าไม่ใช่เราเราจับถอดเองเลย
อืม อืม
เราจับถอดขว้างเลยนะ
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
พอถอดขว้างปุ๊บกราบเลยเพราะตอนนั้นที่เขากำลังจะออกจากร่างเราเขาให้ร่างเรากราบพระอาจารย์เลย แล้วก็ร้องไห้
อ๋อโอ้ ยขนลุกขนลุกขนลุก
กราบพระอาจารย์เนี่ยไม่ใช่เรากราบแต่เป็นร่างเขากราบแล้วเขาร้องไห้ทำให้เรารู้เลยว่าเขามาอยู่ในร่างเราเขาไม่ได้ต้องการจะทำร้ายแต่เขาอยากปฏิบัติธรรม
อ่า โถ
เขาอยู่ในถ้ำนั้นแล้วเขาเคย เจอพระพุทธศาสนาเคยมีอาจารย์เคยเจอธรรมะแต่ไม่เชื่อปรามาสค่ะ
โอ้
หลงผิดแล้วทำให้ไปเกิดในภพภูมิที่ปฏิบัติไม่ได้แล้วพอไปจูนสัญญาณกับเราที่นั่นพอดีแล้วเราก็ใจดีให้เขาเข้า
อืม อืม
เขาก็เลยเข้ามาฝังร่างเราเขากราบไม่ใช่เราเขากราบเพราะเขารู้สึกผิด
อืม อืมเหรอมันมันข้างในรู้เลยว่าเขารู้สึกผิด
เพราะ ข้างในรู้เลยว่าเขารู้สึกผิดมากแต่เขาเสียใจมากที่เขาอ่ะ
อืม
จะไม่ได้ทำบุญเพราะการที่เขาแฝงในร่างเราเราเป็นคนชอบไปวัด
โถ เขาจะได้อิงทำบุญด้วย
ไปกราบนู่นกราบนี่กราบสายมูด้วยกันเนี่ย
อ่า
แล้วก็บริจาคเงินนู่นนี่นั่นแล้วก็เดินจงกรมนั่งสมาธิแทบทุกวันเนี่ย
อืม
เขาก็ได้บุญไปกับเราด้วย
อืมโถ
เราก็เกิดอาการเจ็บแป๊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 บหลังจากที่ออกจากถ้ำนั้น
อืมอืมนั่นคืออาการนั้นโอ้โห
นี่คือเหตุ ที่พระอาจารย์บอกว่าพวกสายมูเนี่ยเจอเกิดอาการผิดปกติในร่างกายที่หาสาเหตุไม่ได้แป้งบอกเลยว่าเป็นเรื่องจริง
อืม อืม อืม
เพราะมันได้เกิดขึ้นกับแป้งเพราะว่าหลังจากออกจากถ้ำนั้นของมูเตลูเข้าอย่างเต็มตัวแล้วเนี่ย
อืม
ไปหาหมอสามหมอก็ความเครียดหาสาเหตุไม่ได้
คนในครอบครัวตกใจไหมอ่ะเพราะว่า
พอเอาเป็นว่าณตอนนั้นนะคะวงแตกค่ะวงที่นั่งกันอยู่คุณแม่ก็ถอยคุณแม่กระโดดออกมา
<laughs> เออ
ลูกบอกว่าแม่เป็นอะไรอ่ะนั่งทุกคนตกใจหมดสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกก็คือ ลูกบ่นร้องไห้ปวดขา
โอ
ป้วดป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 วด
ย
ตอนนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะว่าเขาเย็นลงอย่างแปลกมากๆมันเป็นสิ่งไม่เชื่อ
เนี่ยนะ
ก็ต้องเชื่อ
อืม อืม
มันมันแปลกมากๆเลยนะที่แบบมันเขาเย็นลงแล้วเขาก็เป็นเด็กที่มีเหตุผลมากขึ้น
อืม
แล้วเราก็ของทุกอย่างเนี่ย <laughs> ยกออกไปหมดแล้วค่ะไม่อยู่ในห้องนอนแล้วพระอาจารย์บอกว่าตัวแม่ออกไปแล้วนะ
อืม
คือตัวงู
อืม อืม
ตอนแรกเราบอกเราเราบอกท่านเลยบอกว่าพระอาจารย์โยมรู้แล้วคือตัวอะไรและเราโยมมารับที่ไหน
อืม
คือตัวพญานาคใช่ไหม
อืม
พระอาจารย์บอกว่า เป็นนาคเฉยๆนะไม่ใช่พญา
อืม
เป็นขั้นเวลต่ำกว่า
อ่าอ่า
พญาเพราะถ้าพญาจะฤทธิ์เยอะกว่านี้นี่คือเวลต่ำกว่าก็คือเป็นสายพันธุ์งู
อืม
และพระอาจารย์บอกว่ายังไม่หมดนะเพราะที่ผ่านมาโยมไปบวงสรวงอะไรเยอะแยะมากไปรับอะไรก็ไม่รู้มาเยอะแยะมาก จะติดตามตัวแต่นั่นเล็กๆน้อยๆแล้วแล้วก็จะเจออะไรผุดขึ้นมาอีกครูเงาะเชื่อไหมว่าทุกวันนี้แป้งสวดพระปริตรหลังจากวันนั้น
อืม
ทุกครั้งที่สวด
อืม
มีโผล่มาจริงๆจุดที่ไม่เคยเจ็บก็เจ็บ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 แล้วก็หายไปเหมือนค่อยๆถ่ายออกจริงๆนะ
เป็นไงอ่ะ ค่อยๆเอาออกอ่ะเพราะเรารับมาเยอะจริงๆอ่ะ
ค่อยๆออก ครูเงาะคือมองตัวเองแต่ก่อนแล้วรู้สึกว่าโหฉันเป็นเบอร์นั้นเลยเหรอเคยนะคะเคยลืมครูเงาะ
เออ เนาะ อ่าอ่า
เคยลืมไปแล้วไปคุยดีลธุรกิจใหญ่
อืม
ใจสั่นมือสั่น
โถถังไหมคุณ
แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย นิมิตหมายไม่ดีเลยอ่ะทำไมฉันลืมได้ยังไงโกรธตัวเองค่ะ
โถ
<laughs> ต้องบอกได้เลยนะว่าหลังจากวันที่แป้งเปลี่ยนวิธีการปฏิบัติธรรม
อืม
คือศึกษาพระอาจารย์ลึกซึ้งขึ้น
อืม
ไปประชุมนะครูเงาะ
อืม
เราไปในห้องที่เราต้องไปดิวธุรกิจใหญ่โตมากกับเจ้าสัวคนหนึ่งขอไม่เอ่ยชื่อ
อืม อืม
เราเดินเข้าไปในห้องซ้ายขวาซ้ายขวารู้โอ้โหทุกองค์ในนี้ฉันก็เคยบูชากันมาแล้วนี่พูดกับตัวเองพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถคุณพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งสูงสุดของข้าพเจ้าและขออุทิศบุญให้กับเทพทุกองค์ในนั้นความแข็งแกร่งมันอยู่ตรงนี้เลยอะอยู่ที่จิตเรา
อืม อืม
แล้วเชื่อไหมประชุมนั้นอะเรามั่นใจมากอะเราไม่กลัวเลย
ทั้งทางที่แต่ก่อนเราต้องยึดพึ่งอะไรบางอย่าง
โอ้โหตอนนี้ไม่เลยตอนนี้แบบสายตรง ซี อี โอ ค่ะ สายตรง
<laughs>
ซี อี โอ ค่ะแล้วจิตมันเข้มแข็งด้วยตัวเองอะคุณเงาะ
จริงปิดประชุมเจ้าสัววันนั้นเป็นไง
เยี่ยมยอดสิคะ
อ๋อล่ะ
เราคุมเกมค่ะ
จากที่เราเคยเชื่อว่าถ้าปฏิบัติธรรมแปลว่าพวกแบบคนดี ต้องออกออกจากทางโลก
ไม่จริงเลย
ไม่จริง
การที่เราบูชาสายตรงแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาคือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งสูงสุดเนี่ยจะทำให้เราเจริญได้ทั้งทางโลกและทางธรรม
อืม ถูกต้อง
เพราะไม่ทำให้เราหลงผิดความมูเตลูเนี่ยตอนแรกมันจะหลอกเราช่วงแรกได้
อืมอืม
เฮ้ยอันนั้นดีอันนั้นโชคดีแต่ตอนสุดท้ายติดขัดหมดทุกอย่างนะคะคุณเงาะ
ใช่มันเหมือนเราใช้ใช้ไปก่อนอ่ะเพราะสุดท้ายสิ่งที่เราใช้อ่ะมันก็คือบุญเรานั่นแหละ
มันก็คือบุญเรา
อ่าหรือถ้าเกิดเขาเขามาให้เราแล้วเขาก็ต้องเอาคืนอ่ะแล้วทุกครั้งที่เราไปใช้สิ่งเหล่านี้แปลว่าเรากำลังจำนนและบอกจิตตัวเองอย่างมีนัยยะว่าฉันไม่มีศักยภาพ คุณคือศักยภาพ
ใช่ ใช่
ถูกป่ะมันเลยทำให้เราขาดความมั่นใจในตัวเองคือคนอ่ะพอมันขาดความเชื่อมั่นในตัวเองขาดศรัทธาในตัวเองครูก็เป็นนะครูก็เคยเป็นเดี๋ยวว่าแต่คุณแป้งเลยครูเงาะเนี่ย
ใช่ เนี่ย อืม อืม
ก็ อาจจะไม่ได้ถึงขั้นคุณแป้งอะนะแต่ใครว่าดีก็ไป ที่ไหนเอาไหว้พระที่นี่เขาว่าศักดิ์สิทธิ์เทพองค์นี้ชี้ตรงนั้นยกหินตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช
ไปเพราะว่าเราขาดศรัทธาในตัวเองแล้วพอเราครูก็มีพระห้อยพระเยอะแบบอารมณ์แบบว่าคนยิงมาไม่ตายโดนพระก่อนเพราะว่ามันหนามากอย่างเงี้ยเออนึกออกว่า
่ <laughs>
แต่พอวันที่เรามีพระรัตนตรัยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมลองนึกถึงสภาพนะถ้าวันนี้เรามีมีอยู่ตรงเนี้ย แล้วถ้าหายไปเราเสียความมั่นใจแล้วใช่ป่ะเพราะเรายึดสิ่งนี้
ค่ะ ใช่
แต่ใครจะพรากพระรัตนตรัยออกจากจิตเราได้
ใช่จริง
ฉะนั้นไม่ว่าเราจะไปที่ไหน ตราบเท่าที่มีลมหายใจพระรัตนตรัยก็ยังอยู่ตรงนี้
จริงค่ะ ถ้าคุณเชื่อมกับพลังอันบริสุทธิ์ของพระรัตนตรัยได้
อืม
คุณจะรู้เลยว่าคุณจะแก้ปัญหาสถานการณ์แต่ละอย่างเนี่ยด้วยปัญญาอย่างไรจะเจรจาธุรกิจเนี่ยคุณจะรู้เท่าทันคนโดยที่ปัญญาเกิดด้วยนะด้วยจิตอันบริสุทธิ์
อืม โอ้
แต่ไม่ใช่ด้วยจิตที่แบบ
โลภจะเอากลัว
เฮ้ยฉันจะเอาฉันจะเอาเฮ้ยเทพองค์นี้จะสู้กับเทพองค์นี้อะไรก็ไม่รู้แล้วเราจะไม่กล้าทำกรรมไม่ดี
ใช่
พอเราไม่กล้าทำกรรมไม่ดีเราก็จะทำแต่กรรมดี
ผลชีวิตมันก็ต้องดีสิ
มันก็ต้องดีสิเพราะเราปลูกพืชผลใดได้ผลนั้นน่ะ
เออ
มันก็เลยกลายเป็นว่าแบบจิตสว่างจิตเบา
กระแสพระรัตนตรัยจะมีความพิเศษหนึ่งอย่างที่ มันจะเบรกเราเวลาที่เราจะทำอะไรในทางที่ผิดอ่ะ
อืม
มันจะมันจะเป็นตัวเนี้ยเตือน
เตือน จะเตือนจิตเตือนใจเรา
ใช่ครูของครูก็เป็นนะอย่างครูกับแฟนครูเงี้ยพอเราปฏิบัติไปแล้วเรามั่นคงในพระรัตนตรัยมันมีความมั่นคงจากภายในกลายเป็นว่ากิจการต่างๆมันมันเติบโต มากกว่าตอนที่เรามูมาก่อนเยอะมาก
จริง ตอนนี้นะ Kru-Ngor เชื่อไหม
อืม
สิ่งที่แป้งเคยติดขัดก่อนหน้านี้นะที่แป้งรอมาเป็นปีนะมันเริ่มเปิดแล้วว่า
อืม อืม
นอกจากตัวเบาแล้วนะไม่ต้องพกกระรุงกุ้งกิ้ง <laughs> กระเป๋าเบากระเป๋าทุกวันก่อนหน้านี้หนักไม่ใช่หนักเงินทองนะคะแต่ว่าหนักของขลังนะคะนอกจากเบาเบาทั้งตัวใจก็เบา
<laughs> อืม
เพราะว่าก่อนออกบ้านเราก็กราบพระรัตนตรัยสามครั้งอย่างเดียวแล้วก็อุทิศบุญให้กับเทพทุกองค์พระอาจารย์บอกว่าถ้าเราปฏิบัติเชื่อมต่อจิตคุณพระรัตนตรัยเรื่อยๆโดยที่เราเนี่ยหยุดในการที่บูชาเทพ
อืม อืม
เพราะการบูชาเทพทำให้พระรัตนตรัยขาดแป้งยังมีเทพทุกองค์เยอะ
อืม
จัดเต็มอยู่ที่บ้าน
อืม
แต่สิ่งที่แป้งทำคือเวลาแป้งก้มกราบ แป้งไม่ได้กราบสิ่งในนั้นสิ่งในห้องพระแต่แป้งกราบบูชาคุณพระรัตนตรัยเป็นที่ตั้งจากจิตเรา
อืม
และเราอุทิศบุญเรามองเทพด้วยจิตที่เมตตา
อืม อืม
และอุทิศบุญให้เทพแต่ละองค์
อืมอ่า
พอเทพท่านจะดูแลเราเมื่อเราอุทิศบุญให้ท่านขึ้นจากบ้านคือ
อ่า ไม่ต้องไปเกลียดท่าน
ไม่ไปเกลียดท่าน
เมตตาท่านเพราะท่านก็ยังต้องการบุญอยู่เหมือนกัน
เมตตาท่าน ไม่โกรธท่านไม่เกลียดท่านแต่เรามีจิตที่เมตตาเพราะท่านก็อาจจะเคยช่วยเราก็ได้
ใช่อ่า
แต่เราก็มีความเมตตาและอยากให้ท่านอะมาถึงจุดสว่างเหมือนที่เราได้เห็นและทำให้รู้ว่าสิ่งที่ท่านสอนเนี่ยมันเหนือเวลที่เราอยู่
อืม
เวลที่เราอยู่เรารู้เราดูว่ากำลังเดิน
อืม
กำลังนั่งกำลังกิน
อืม
กำลังโกรธ แต่ขาดการพิจารณาการเกิดดับ
ที่จับลง
ที่จับลงลึกและขาด ขาดการพิจารณาของขันธ์ห้า
ลงอริยสัจสี่
ลงอริยสัจสี่
อืม
อันนี้เป็นอีกเวลหนึ่งที่ท่านได้นำมาสอนให้เรา
อืม
ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้คือไม่น่าล่ะเราเดินจงกรมนั่งสมาธิอยู่ตลอดแต่เราก็ยังมูเตลู และเราก็ยังหลงผิดอยู่
อืมอืม
และเราก็ยังยึดถือเราตัวตนเราอยู่
ไม่เชื่อในตัวเอง
ไม่ไม่เชื่อมั่นในความเป็นตัวของตัวเองอย่างแป้งล่าสุดโชคดีมากที่ได้รับรางวัลแฟรนไชส์สามปีซ้อน
อืม อืม
แต่ก่อนเราสุขยังไงรู้ไหม
อืม
เฮ้ยเราเจ๋งว่ะเราดีใจเราหลงเราลมกับมันแต่ตอนนี้พอเราปฏิบัติแบบพระอาจารย์เราเห็นความสุข
อืม อืม
แต่มันไม่ใช่ของเราอ่ะ
อืม
เราไม่อินเราไม่หลงไปกับมันอะ
แล้วเราเห็นการดับไปของมันอีกต่างหาก
แล้วก็เราก็เห็นว่าเดี๋ยวก็หายสุขแล้วอ่ะแค่เนี้ย
เออ จะไปยึดอะไรกับมันวะ
เนี่ยชีวิตอ่ะ ก็ดูไปได้สุขอีกสักสองอาทิตย์
โอ้ยทำงี้เป็นคนไม่มีความสุขหรือเปล่าบางคนเขาจะคิดงี้
แล้วก็ แล้วก็ ไม่ใช่เลยเราสุขอย่างมีสติ
เออ
เราทุกข์อย่างมีสติพอสุขก็สุขไม่นานทุกข์ก็ไม่ทุกข์นาน
เออ อืมทั้งสุขและทุกข์มีค่าเท่ากัน
ใช่ถูก
คือลมตด ที่ตดออกมาแล้วแสดงอาการเออ
เรา เริ่มต้น
เออแล้วสุดท้ายยังไงมันก็วอดเหมือนกันฉะนั้นถ้าเราไปยึดสุขสุดท้ายมันจะกลายเป็นทุกข์ทันที
โอเค ใช่
ถูกไหม
เพราะเดี๋ยวสุขก็ต้องหายไปไง
ถูกเราก็อนุญาตให้ตัวเองมีความสุขพวกเราไม่ได้มีใครทุกข์เลยนะ
ใช่
เวลาเรากินอาหารเราก็อร่อยแต่เราก็รู้ว่าความอร่อยเดี๋ยวก็หาย
เราก็ยังสุขแล้วก็ เดี๋ยวมันก็หายไปมันมาก็ไป
เออ ใช
สุขก็เป็นแค่อารมณ์หนึ่งทุกข์ก็เป็นแค่อารมณ์หนึ่ง
่ เออ
และอีกอย่างหนึ่งคือมันก็ไม่ใช่เราอยู่ดี
เออ
มันเรานี่คือสิ่งที่ได้จากพระอาจารย์ต้นนะตอนนี้แป้งเลยปวารณาตัวเองเลยว่าแป้งเป็นหนึ่งในการต่อต้านสายมู
อืม
เพราะเจอกับตัวเองอย่างจังและที่สำคัญคือเจอกับเจอกับลูกคนที่เรารักมากในครอบครัวอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครมูมาไม่เอาเลยแม้กระทั่งพระสงฆ์ตอนนี้ที่สนิทนะคะ
อืม อืม
ต้องบอกเลยนะคะว่า ถ้าท่านไม่เปลี่ยนวิธีการเผยแผ่พุทธศาสนา
อืม
แป้งขอเลิก support วัดท่าน
อืม
ไม่กราบท่าน
อ๋อชัดเจนอย่างนี้เลยโอ้โหสุดยอด
ชัดเจน ท่านก็เลยบอกว่าขอมาเจอพระอาจารย์
โอ้ยอนุโมทนาสาธุ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
โอ้ยขนลุกขนลุก
เพราะต้องบอกก่อนนะพุทธพาณิชย์ทุกวันนี้อยู่ได้เพราะคนอย่างพวกเรา
ไม่มีใครทำลายพุทธศาสนาได้ดีไปกว่าพุทธศาสนิกชน
ถ้า ได้กว่า ใช่เพราะถ้าพวกเราเนี่ยไม่ support ทุกอย่าง
อืม
แล้วเราก็ดึงพระหัวเราไม่ support พุทธพาณิชย์แต่ดึงพระสงฆ์เนี่ยมาเผยแผ่ปฏิบัติ
ปฏิบัติ
มาถึงแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง
อืม
โลกจะเปลี่ยนไปดีมาก
อนุโมทนา อนุโมทนานี่ครูขนลุกเลยนะ
สังสังคมก็จะเปลี่ยนไปดีมากรุ่นลูกรุ่นหลานคนบ้าก็จะน้อยลง
ใช่
เพราะมูเข้าถึงไม่ได้
ใช่
ก่อนหน้านี้ก็เชื่อว่ามูเนี่ยเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตคุณไม่ต้องเชื่อแป้งนะ
อืม
แต่แป้งขอท้าให้คุณพิสูจน์เลยว่า
อืม
พระรัตนตรัยหรือเกียรแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาเท่านั้นนะคะเท่านั้นไม่มีสิ่งอื่นใดเหนือคุณพระรัตนตรัย อันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งสูงสุด
อืม
คุณก็จะประสบความสำเร็จได้ทั้งทางโลกและทางธรรมถ้าหากว่าคุณทำธุรกิจมีครอบครัวมีความคิดรอดได้แล้วคุณไม่มีที่ยึดที่ถูกต้องนะ
ใช่
คุณจะเจอกับความล้มเหลวทางจิตใจหรือ depress ที่โลกยอดฮิตถามหาแน่นอนแต่ถ้าคุณมีตรงนี้เป็นที่พึ่งเป็นพลังงานอันบริสุทธิ์และปฏิบัติตามพระอาจารย์แล้วเนี่ยไม่ต้องเชื่อแป้งแต่ต้องท้าพิสูจน์เลยแล้วกัน
อืม ครูขอท้าด้วยคนค่ะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ